เลย เดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลย เออ สวยงามเลยเนาะ
ตอนแรกที่อยากก็มีปุ่มมือ
เออสวยงามเลยโอ้เนี่ย เป็นบึงบัว
เขาสามารถทำเป็นอ่างเลย
ใช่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  นี่คือ นี่คืออะไรลูก
ปลาทอง
ปลาทอง ปลาบูทองเปล่า แล้วมันก็จะมีน้ำเนาะแบบเนี้ยดูมันพ่นออกไปอ่ะ มันมันพ่นไปเลยอ่ะ พ่นออกไปไกลอ่ะไกลมากเลย ใช่ไหม โอ้สวยมั้ย
เฮ้ยที่ ที่ โน่ที่ติดก้น
เหรอ โอ้ไปจับมาไปจับก้นมันหน่อยสิ
ที่ ก้น ไม่เอา
โอเค ระวังตกนะพอแล้วมั้ง พอแล้วพอแล้ว
สาม
โอเค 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 สิบ ตอนนี้เราอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลสังขะ นี่อะไรลูก สัตว์ประหลาดเปล่าฮะ
มังกร มังกร
เลอะเอามังกรโอเคมาแล้วมาทางนี้ เรามาดูซิมันมีอะไรบ้าง ผักปลอดสารสามสี่ห้าเม็ด อบตสังขะหนึ่งกิโล โอ้โหหนูขึ้นไหวเหรอ สุดยอดมากเลย หลวงปู่รอดหกสิบเก้ากิโลเมตรมา
อะไรคะฉันชื่อว่าลุงบ้อง
เร็ว มาเร็ว ลงมาลงมามาโดดไหวไหมล่ะ
สองพันห้าร้อยเดียว
เอาแล้วล่ะ แล้วแล้วแล้วโดดไหวโดดไหวไหมโดดไหวไหมหนึ่งสอง อึ๊บโอ้มานี่อะไรเนี่ย อันนี้อะไร เตอวโมเฮยภาษาเขมรนะครับแปลว่าไปมาแล้ว เอาโทรศัพท์หน่อยสิ โทรศัพท์หามาม่าหน่อยวันนี้มาม่าไม่มา กดหาหน่อยสิ จับด้วยโอเค ฮัลโหล โทรหาแฟนหน่อยสิมีแฟนยัง
ยัง
ยังไม่มีเหรอ
มีแล้ว
เขาไม่ชื่ออะไร
ค่ะ
โอ้มีแฟนแล้วมาเร็วมาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว มาเร็วฝั่งนี้ครับนี่
เจ๊ดู ค่ะ
โอ้ตอนนี้เขายังไม่ได้ปลูกดอกไม้อะไรเลยมันดูเหมือนแห้งๆไปนิดนึง นี่โดยปกติถ้าเรามา ก็จะมีความสวยงามเนาะโอ้ อะไรลูก กระต่ายค่ะมาเร็วค่ะ
ป๊ามีคนอีกคนหนึ่งที่รอป๊าอยู่อ่ะ
เหรอ โอเคโอเค
นู่นน่ะข้างหลังป๊า
มามามาฝั่งนี้มาฝั่งนี้มาเร็วเร็ว เดินมาตามนี้ <coughs> นี่เดินมาตามนี้ อ้าวไปนั่งหน่อยสิทำท่าหน่อยสิเหมือนเปล่า เหมือนเปล่าดูสิ โอเคทำหน่อย ทำท่าไง เหมือนสุดๆเลย เดี๋ยวนะดูสิ มันมีอะไรเนี่ยดูรังนกอะลูก เยอะเลยเนาะ เนี่ยรังนกอะเยอะเลย เออนี่ดอกเฟื่องฟ้าลูก
แค่เชื่อว่าอย่างนั้น
เออโอเคมาเร็วนี่มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอ๊ย
มาเร็วโอ้นี่คืออะไร
มา อันนี้คือเค็มหนู
อ๋อเหรอ โอ้ยป้าป้าอย่าว่าอย่าไปเลยลูกมันลื่นมามาฝั่งนี้ฝั่งนี้เห็นไหมน้ำมันท่วมอ่ะแล้วมันลื่นอ่ะ นี่มาฝั่งนี้มาเดินฝั่งนี้มา มีบันไดด้วยมา นี่มาฝั่งนี้ฝั่งนี้
ป๊าป๊าจริงๆมันต้องป๊าป๊าต้องเอาหัวมาตัดตรงนี้
โอเคมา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  มาเดินมาฝั่งนี้เลย อ่ามาแล้วเดินมาเดินมาระวังระวัง
ระวังลื่นเป็นนา
เออระวังลื่นมาเดินฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไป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  เดี๋ยวแล้วแล้ว
อะไรอ่ะ
นี่เดินฝั่งนี้ขึ้นมานี่นี่จะเป็นบันไดเนี่ย ขึ้นมาเลย ปุ๊บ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 ขึ้นไปขึ้นไป โอ้ดูเขาขึ้นสูงเลยลูก ไป โอเค นี่
จะไม่ไกล
เหรอ
ไกล
โอ้ โอ้ข้างหน้ามันเป็นป้ายเนาะ
จะมีคนมาอยู่นะ
ป้าย unseen สังขะ โอ้โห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  เต้นใหญ่เลยนะ โอ้โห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 ไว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 
ป๊าป๊า
จ้า
เดินกัน
ต้นตะบองเพชรป่ะลูก
ได้
โอ้ไปทางไหนเนี่ย
ทางนี้ทางนี้จะเป็นที่ออก
อ่ะไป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 ฝั่งนั้นก่อนฝั่งไหนก่อน
ทางนี้ก่อนทางนี้เป็นออกทางนี้เป็นปูประตูพิเศษ
โอเค โอเคไปไปไป โอ้มันมีสระสระใหญ่เลยนะน่ะ ไปแล้วไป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 โอ้
ป๊าป๊านี่เป็นนาที่มีข้าว
อืม ไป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 
ทางนั้น ป๊าป๊ามันเจออะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้
กังหันเปล่า
ไม่ใช่
ปลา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 ไปแล้วแล้ว
ปลาทูน่า
เออไปไปเดินไปเดินไปเดินไป โอ้โห ไม่เหนื่อยเลยเนาะ
ไม่
ไม่เหนื่อยเลยหันหน้ามันนิดหนึ่งสิ เออไปเลย
มันหลุด
ให้ไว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  ว่าบรรยากาศสวยงามนะช่วงเย็นๆเนาะลูกเนาะ นี่ฮะโอ้โหดู
ลมก็แรง
อืม แต่ว่าช่วงนี้เขาไม่ได้ปลูกอะไรเนาะมันเลยดู
ป๊าป๊านี่หมวก
อ๋อหมวกเหรอ <laughs> ที่เขานึ่งข้าวเหนียวลูก ไปพอแล้วไปเดินไปฝั่งนี้แล้วไปดูกังหันนะกังหันใหญ่
ไม่ใช่ข้าวเหนียวก็คือเส้นบะหมี่
อ้อเหรอเส้นบะหมี่เลยเหรอ ไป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 
แบบนี้
เอาเร็ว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 ไปดูไปดูบึงบัว
อันนี้อะไร
เออป๋าไม่เคยมาเห็นบึงบัวเลยไปแล้วเดินไปไวไวไวแล้ว
บึงบัว
เออไปดูบึงบัวสิมันสวยขนาดไหน เราไม่เคยเข้ามาเลยเนาะ ขับรถผ่านตลอดเลยแต่ไม่เคยเข้ามาเลยอ่ะ เออไปดูบึงบัวสวยมากเลยไปแล้ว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 
ขับรถสอง
ไปดูบึงบัวสิมันเป็นยังไง แล้ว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 โอ้นี่มีกังหันด้วยใหญ่นะกังหันมีกี่ กี่อันลูก
หนึ่งสองสาม
มีสามอันเนาะนี่ทางเนี้ยเนาะ ไปไปเร็วเร็วเร็วไปดูบึงบัว โอ้โหน้ำลึกนะเนี่ย โอ้นี่บึงบัว โอ
บึงบัวจริงเหร้อ
สวยงามนะ โอ้นี่ดูลูก นี่มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอ้บึงบัวเนี่ย
พ่อเดินไปตรงนู้น
โอ้ วันนี้บึงบัวสวยเลยเนาะ ป้าถ่ายดูสิบึงบัว โอ้นี่บึงบัว บึงบัวสังขะบุรี สวยงามเลยนะ รักแล้วรักเลยค่ะเดี๋ยวหน้าดูด้านบนเขาเขียนไว้อะ
รักแล้วรักเลยเลยเลย
มาเร็ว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 มา นี่มาทางนี้ไปเราเดี๋ยวเราจะเดินไป ดู บึงบัวสังขะตรงกลางสระเลยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปไปพร้อมป๊าป๊า โอเคป่ะ โอ้สวยงามเนาะ เออสวยงามมากลูก เป็นบึงบัว
มีคนไปอ่ะ
มาเร็วโอ้มันเป็นสะพานนะดูสิเนี่ย
ป๊าป๊าคิงคอง
เออแล้วล่ะ โอ้มันเป็นบึงบัว
แต่หนูอยากไป
ไปไปเดินเข้าไปเลย เดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลย เออ
ว้าวบึงบัวสวยจัง
สวยงามเลยเนาะ
ตอนแรกที่อยากจะมีบึงบัวเปล่า
เออสวยงามเลยโอ้เนี่ย เป็นบึงบัว
เขาสามารถทำเป็นอ่าง
ใช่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 
อะไร
ไปเลยลูกเดินไปเดินไป ค่อยๆเดินนะ โอ้นี่มีปลานะปลาเนี่ยปลาทอง นู่นน่ะฝั่งนู้นไง ไป
ปลาทอที่ไหนฉลามปลา
ฉลามเหรอ
ฉลามทอง
โอเคไปเลย
มันคล้ายๆฉลามอะ
อย่าเดินอย่าเดินไกลจากป่าป๊าเนอะเดี๋ยวมันตกนะ เนี่ยดูมันเป็นช่องช่องอ่ะ
ตกขึ้นสวรรค์ไปเลยนะ
ใช่มันเป็นช่องช่อง ช่องช่องแล้วก็
เส้นเส้น
มัน ใช่ มันเป็นช่องช่องด้วยแล้วก็
เส้นเส้น
ตกได้นะนี่เนาะ โอ้มันโยกด้วยเนาะ ไปไปแล้ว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 เดินไปเดินไป สนุกไหมลูก
แต่ที่ป๊าถ่ายรูปตรงนี้ตกน้ำก็ได้นะแต่เปียกอะไร
ใช่ใช่ ตกไปแล้วปลากิน นี่เลยแหละ
ปลากินป๊าขึ้นสวรรค์ไปเลยนะ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ขนาดนั้นอะตกนรกปลา
วาย เร็ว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 ไปดูบึงบัว
ตกนรกก็ตกไปตินเลย
บึงบัวสังขบุรีค่ะ
ปอ
โอ้ เราขับรถผ่านเราไม่เคยแวะเลยเนาะ
ได้
นี่ดอกบัวสวยงามครับมีสีอะไรบ้างลูก
ม่วงเหลือง
สีม่วงสีเหลืองก็มีเนาะสีแดงมีไหม
ไม่มี
ไม่มีนี่ไงสีเหลืองสีเหลือง กำลังออกมา
ปลา ได้เขียนเขียวอ่อนด้วย
เออ
ชมพู
ชมพูก็มีนะ สวยงาม
น้ำตาล
เอาแล้วเราไปยกมือตรงนู้นยกมือสูงๆเลย เรามาถึงแล้วเย่
เย้
ระวังนะมันมีรูด้วยนะเนี่ยดู โอ้โอ้โอ้อ่ะไปยืนตรงนั้นไปยืนตรงนั้น โอเค โอ้ อ้าวยกมือขึ้นสูงหน่อย เย้ ถึงแล้วมา โดดลงระวัง โอ้โอ้เป็นโคโยตี้ไปแล้ว เอามาแล้วมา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 ให้ไวให้ไวให้ไว โอ
หนูก้ลับบ้านก่อนนะจ๊ะ
ทำท่าร้องเพลงหน่อยสิ
อ้าว
โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ มามา
จิ๊กจิ๊ก
โอ้สุดยอดสุดยอด
โจ
เออ
โจ
มาเดี๋ยวเดินรอบๆนิดหนึ่งเดินรอบๆรอบนิดนึงเนี่ยมาดูบัวโอ้สวยงามมาก โอ้นี่ฮะสวยงามจริงๆ
ป้า ป้าป้าเมื่อกี้ในน้ำหนูเห็นปลาทู
จ้า ก็เหรอ
ใช่
ไป
แต่มันไม่ได้ปลาทูอยู่ในน้ำอยู่ในฟ้า
เหรอ อืม สวยงามเลยเนาะ
ไปกัน
นี่ ไปค่อยๆไปนะ ค่อยไป ค่อยๆไปลูก
ป๊าป๊านั่นแหละอาจจะ
อ่ะหันหน้ามาป๋าถ่ายภาพให้ด้วย
ป๊าป๊า เนี่ยลีน่าบอกว่าห้ามลีน่าบอกว่าห้ามถ่ายภาพ
หนึ่งสอง โอเคไปเร็ว อืม
เอบี
สวยงามเลยนะ สุดยอดเลยอ่ะ
สวยงามอยู่นะ
อืม ไปเดินเดินค่อยเดินไปเดินไปเดินไป โอ้อันนี้เป็นสะพานบัว ที่อำเภออะไรลูก
อำเภอปราสาท
อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์น
ลินลินลิน
ี่ ใช่ใช่ใครที่มาอำเภอสังขะนี่ควรต้องแวะนะ ยิ่งโดยเฉพาะช่วงเย็นๆเนี่ยจะสวยงามมากนะลูกเนาะ ไปเร็ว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 เดินไปฮะเดินไปอย่ากระโดดนะ
ป๊าป๊า
จ้า
คนหรือคนหนี
เออเนี่ยโอ้สวยงามนะเนี่ย บึงบัวสังขะ เออเนี่ยสวยงามมาก ไปเลยค่ะ สุดยอด สะพานบัว ชอบไหมลูก เป็นสะพานบัวเนาะ
ป๊า
อืม
ยังห่าง
อ้าวบอกหลายๆคนที่กำลังดูคลิปหนูอยู่ซิว่ามี ดอกอะไรบ้างลูกระวังนะระวังนะเออเออไปไป
ป๊าป๊า
ดูดิดิ จ้า
เราเจอกบเล็กว่ายน้ำอยู่
โอเค โอ้นั่นอะไร
ปลาพ่นน้ำ
นัว เออปลาพ่นน้ำ โอ้ ไปแล้วแล้วแล้วไปดูไปดูไปแล้วแล้วแล้วไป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 ได้ไปเดี๋ยวไปดูนะ
ปลาตองพ่นน้ำ ป๊าป๊าหนูเห็นป๊าป๊าหนูเห็นเอ่อกบว่ายน้ำกบเล็กนะ
เออไปไปเดี๋ยวไปดูปลาไปดูปลาเนี่ยดูปลาเห็นไหม
ปลาทู
ปลามันพ่นน้ำอ่ะแล้วแล้วแล้วไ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 วเดี๋ยวมันจะหยุดก่อน โอเคโอเค เร็ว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 เลย เนี่ย ไปดูเลย เออ โอ้สะพานโยกเลยลูก ระวังมันเด้งนะสะพานมันเด้งกลับทำให้เรา <laughs> ดีดเราตกน้ำได้โอ้นี่มันสีอะไรลูก สี สีอะไร
ทอง
สีทองนะปลาเนาะ แต่ว่าตัวบัวเนี่ยมันจะเป็นสี
ม่วง
ม่วง
ชมพู
อืม
เขียว
สวยงามมากครับ ถ้าเราไม่ได้แวะนี่เสียดายมากเนาะลูกเนาะ ใช่ไหม
นี่ใช่ใบบัวไหมอ่ะเสียงคล้ายไม้อ่ะ
อืม มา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 ฮะ
เนี่ยใช่ใบบัวไหม
ไม่ใช่เป็นใบไม้ลูก
เอาใบไม้ที่ไหนต่อไม้
อันนี้คิดฮอดหลาย เนี่ย ยกมือหน่อยสิยกมือหน่อย คิดฮอดหลาย <laughs> มา เออมาเลย นี่ฮะสวยงามครับ
เย้
ใครที่
หนูง่วงนอนอ่ะ
ไม่เคยมานะนี่ต้องมาฮะ เพราะว่า ถือว่าเป็นจุดชมวิว ที่สวยงามของอำเภอสังขะครับ
ใช่
ใครสามารถที่จะ
ป๊าป๊า
แวะมาแล้วก็
เจ้าดอกไม้สีขาว
เออ ใช่ลูก โอ้ระวังระวังระวังนะมันมีรูด้วยนะน่ะ
ไหนอะ
นั่นนะรู
ไหน
แผ่นกระดานมันหล่นไปแผ่นหนึ่งเปล่า ใช่ไหม
ไหน
เออนู่นไงมันก็เหลือสองแผ่น แผ่นมาแล้ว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 
ป๊า
จ้า โอ้มดอกไม้สวยงามมาก
ป๊าป๊าป๊าไปกินของเล่น
เออไปดูไปดูไปดูคิงคองสิ เนี่ยไปดูคิงคองโอ้ตรงนี้เป็นเป็นวิว
ป๊าป๊า
อืม
ที่ตู้กินของเสร็จแล้วอย่าไปตอกไม้อะ
ใช่ได้สิ นี่ มามามาโอ้ดอกไม้สวยเนาะ มาแล้ว เออดอกไม้สีอะไรลูก
ของหนูได้ดอกไม้สีเหลืองอ่อน
เออ โอ้ไปดูปลาไปดูปลา
ไม่ใช่สีเหลืองอ่อนอย่างเดียวสีแสด
เหรอ ไปดูปลาสิไปดูปลามา
อามาป๊าป๊าอย่างหนูขอไปปล่อยดอกไม้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวระวังตกน้ำมาแล้วไป
ไปไป
ระวังด้วยระวังด้วย
ดอกไม้
ระวังด้วยระวังตกน้ำอ่ะ พอมาแล้วโอ้ไปดูไปดูปลาพ่นน้ำมาแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เดี๋ยวไว้
หนูอยากดูปลาเอ่ม ที่
ฮะ โอ
ป๊าป๊า
้
ตกทอง
ฮะ
ตกน้ำทอง
เออเดี๋ยวค่อยไปโอ้นี่เหรอ
ใช่
ก๊อกน้ำทองใหญ่โตเลยนะ โอ้นี่ อ่ะ นี่ฮะเดี๋ยวหน้าไปดู
ป๊าเก้าอี้ลม
เออเก้าอี้ล้มเหรอ เออเรายกไม่ไหวแล้วลูก
เอา
ไปแล้วมายืนตรงนั้นไปยืนตรงนั้นแล้วล่ะ ยืนฝั่งนี้ยืนฝั่งนี้
เราต้องขึ้นบันไดไป
โอ้มันบันไดมันเป็น ขึ้นได้หรือเปล่าล่ะ
ไม่ได้
ระวังนะ
อันนี้
ตกอะทำไงอะลูก ระวังนะลูก ให้ป๋าจับด้วยนะ ระวังระวัง
ไหน
ระวังระวังระวัง
สอง
โอ
สาม้
นี่คือ นี่คืออะไรลูก
ปลาทอง
ปลาทอง ปลาบูทองเปล่า แล้วมันก็จะมีน้ำเนาะแบบเนี้ยดูมันพ่นออกไปอ่ะ มันมันพ่นไปเลยอ่ะ พ่นออกไปไกลอ่ะไกลมากเลย ใช่ไหม
ใช่
โอ้สวยเนาะอ่ะเดินลงเดินลงไป ค่อยๆเดินลงนะ
หนูกลัวน่ะ
ระวังระวัง อืมไม่ต้องกลัว
กลัวตาบู
ตะปูเหรอ
ตาบูมัน นอนหลับ
อืมไปไปดูคิงคองก่อนกลับเนาะ
ไม่อยากนั่งขี่ช้าด้วย
เร็ว เหรอ
และอยากไปดูก๊อกน้ำด้วย
อ๋อไปไปไปงั้นลงไป
มันแต่มีน้ำไหลอ่ะ
นี่เดินไปฝั่งนี้เลยเดินไปฝั่งนี้แหละไปเลยโอเค เดินไปฝั่งนี้แหละ
ป๊าป๊า
เออปลั๊กไฟลูกระวังช็อตนะ
แต่มันเป็นสีเหลืองอ่ะเหมือนทองมาก
ใช่ โอเค
มาจ๋าเออป๊าป๊าจ๋า
ใช่
ทำไมวันนี้มีแต่ทองทองอ่ะ
อ๋อนี่ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ ไปทางนี้ค่ะไปดูก๊อกน้ำค่ะไปดูก๊อกน้ำใหญ่
เฮ้ยตัวที่คอ
เออแล้วแล้วเราจะได้ไปดูตูดคิงคองแล้วไปนั่งชิงช้านิดหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้กลับเนาะ เราจะได้ไปโรบินสันต่อวันนี้
โอ้พี่
โอเคไหมเดี๋ยวมันค่ำ
ป๊าป๊าอะไรอยู่ใต้น้ำ
ปลาเปล่า
ปลาฉลาม
ปลาฉลามปลาฉลามอะไรจะอยู่นี่ลูก
เอ้า
ไปแล้ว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 
ปลาฉลามต้องอยู่เอิมที่ไหนไม่รู้
ไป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 ดูคิงคองไปดูคิงคองวันนี้ใหญ่มากก๊อกน้ำเนาะ โอ้นี่ ไป ไวไว ไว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 ไปจับไปจับเลย
หนูอยากจับตูดมันนะ
จับ ไปจับเลยไปแล้ว
เพราะว่าหนูจับตูดตอนที่หนูไปอ่ะอยู่นั่นอ่ะ
เออไปแล้ว
หนูจับตูดเอิมใต้เสา
เออไปไปไป จับดูนิดหนึ่ง โอ้ต้นทองกวาว เดี๋ยวจะออกดอกน่าจะสวยมากอ่ะเร็วเร็วเร็วเดินไป
หนูจับ
ไปจับไปนะ จับตูดมันไป เดี๋ยว โอ้ ลอดไหมลอดท้อง คิงคองเลย เอ้ย
ผีเสื้อ
หนูไปยืนอยู่ข้างหน้าหนูทำท่าเหมือนที่ ทำท่าให้เหมือนมึงไปดูหน้ามันตาก่อน
เฮ้ยขี้ ขี้ เลือดที่ติดก้น
เหรอ โอ้ ไปจับไหมไปจับก้นมันหน่อยสิ
ที่ติดก้น ไม่เอา
เดี๋ยวมันขี้ใส่ไปดูหน้าตามันหน่อยสิไปหน้าตามันเป็นไง
หน้าตามโหดมากเลยนะพูดจริง
จริงเหรอ
ได้ ป๊าป๊าเขาไม่ได้ตัดเล็บมานะ
อืมนั่นแหละมันไม่รักษาสุขภาพ โอ้โหนี่ทางนี้มายืนเนี่ย มายืนยืนอยู่ตรงนั้นเลยทำท่าหน่อยสิเหมือนไหม มาไปหันหน้ามาทางกล้องสิลูก เออเหมือนมากมาก เอ้ย นี่ลูกคิงคองนะเนี่ย
ป๊าป๊า
ไป ไป
ไปเองสิ
นั่งชิงช้านิดหนึ่งไป แล้วจะแบตจะหมดพอดีแล้วลูก
เอา เร็วอ่ะ
โอเค เอาให้เล่นหนึ่งนาที
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเราจะกลับแล้วมันจะค่ำ
แต่โรบินสันนะ
อืมเดี๋ยวเราไปโรบินสันต่อ
ใครช่วยเราเอารองเท้าให้หนู
มามามาไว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 
ฮัลโหล
นุกไหม
ตาหนู
โอ้นุกมันมีที่นั่งตรงนู้นด้วยนะ
หนูชอบ
อันนี้มีสองตัวไปดูชิงช้านั้นมีสองตัวมา เร็ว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 นี่
ใครช่วยเอารองเท้าให้หนูบ้าง
เออใครจะเอาให้หนูล่ะ
ไม่รู้เรื่อง
มานี่ตรงนี้มา ไวไวนี่ตรงนี้มามาเร็วมันมีชิงช้าคู่
ป๊าหนูอยากต้อง เรากับแฟนมานั่งด้วยกัน
เหรอ เหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็หัวใจไม่เห็นหรอ
อืม
ป๊าหนูไม่อยากนั่งที่ชานี้แล้ว
เหรอ
มันโยก
ไปพอละ นู่นเราไปดูตรงนั้นนิดหนึ่งก่อนที่เราจะกลับมาพอแล้วมา เร็ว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 
แต่อย่าพึ่ง
นี่นี่ไอ้นี่นี่สูงมากนี่สูงมากเลย มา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  เร็วเร็ว
ว่าอย่าเพิ่งกลับได้ไหม
กลับเลย
นั่งอันนี้ด้วย
ไปพอแล้วพอแล้วพอแล้วมาแล้วแล้ว วิ่งมาวิ่งมา
เป็นปังชัย
เออนี่มาดูบันไดนี่สูงสูงเนี่ย
รอหนูด้วย
โอ้ย
ขึ้นมาก่อนนะ
อืม โอ้นกเยอะมากเลยลูก นกกระจาบเปล่า โอ้เนี่ยนกกระจาบอ่ะขึ้นไปขึ้นไป ระวังนะระวังตกด้วยเด้อ โอเคขึ้นไปนับให้ป้าด้วย ขึ้นไปช้าๆอืม
หนึ่ง
ต่อไป
สอง
โอเค
สามสี่ห้า
เออ
หก
อีก
เจ็ด
อ่า อีก
แปด
โอเค
เกา
โอ้เค
สิบ
โอเค
เอ็ด
โอเค
สิบสอง
โอเค ระวังตกนะพอแล้วมั้ง พอแล้วพอแล้ว
สิบสาม
โอเค
สิบสี่
โอเค
สิบห้า
โอเค
สิบหก
โอเค
สิบเจ็ด
สิบ
แปด
โอ้ นั่งอยู่นั้นแหละระวังตกนะ ดูแลตัวเองดีๆนะลูก โอ้โห สูงมากๆเลยโอ้ไปค่อยๆลงมาค่อยๆลงมา เร็ว พอแล้วค่อยๆลงมาแล้ว เร็วมาแล้วแล้ว ค่อยลงมาพอแล้วพอแล้วพอแล้วสูง ระวังระวังระวังลื่น
และอันนี้เหรอ
ไม่พอแล้วเดินมา โอเค ระวังรองเท้ามันลื่นนะ พอแล้วลูกพอแล้ว นี่ลื่นมากเลย ฝนเพิ่งตกอ่ะ
ป๊าป๊าอย่าลืมไปนั่งงานนั้นด้วยนะ
โอเคไปเดี๋ยวเราจะได้กลับ
แล้วต้องเล่นอีกอันหนึ่งนะ
อ่าโอเคแค่นี้ก่อนแบตเตอรี่หมดพอดีเนาะลูกเนาะ โอเคอ้าวสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะติดตามช่อง Our Endoo Family นะฮะใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดไลค์กดติดตามดูกิจกรรมของครอบครัวเรานะครับสำหรับวันนี้แค่นี้สวัสดีครับ